นี่น้องกัปตันสับหัวปีให้ไก่กินนะครับ
ครับหลังจากอดเหล้าได้แปดสิบสองวันก็พาลูกชายนะครับช่วงนี้ปิดเทอมก็ทำงาน รอบๆบ้านนะครับเป็นการถางทำอะไรครับ
ถางหญ้าขยายข้อกไก่ครับ
ถางหญ้าขยายคอกไก่ซึ่งไก่เราเพาะพันธุ์ไว้นะครับ นี่นะครับ เพาะพันธุ์แล้ว เนี่ยมันอยู่ในแออัดนะครับเราต้องขยาย แล้วสังเกตได้นะครับ อยู่ใน อยู่ในคอกไก่อะ หญ้าไม่มีขึ้นเลยในคอกไก่คอกเป็ด เนี่ยครับ หญ้าไม่มีขึ้นเลยดังนั้นนะครับการกำจัดวัชพืชอีกอย่างหนึ่งก็คือขยายบริเวณครับโอเคครับศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สอง แปด เจ็ด ห้านะครับ เข้าพรรษาดีจริงๆครับงดเหล้า
ครับ และนี่คือ ขยายเล้าไก่ ให้ไก่มีอิสระมากกว่าเดิม ก็กิจกรรมเล็กๆในครัวเรือนครับ